ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาแนะนำนะฮะเกี่ยวกับโลหะนะสองโลหะ มีเขาเรียกว่ากล puncture นะครับนี่ มองเห็นไหมครับกล puncture คราวที่แล้วเคยแนะนำไปนะทั้งหมด สี่ชิ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็2ชิ้นแล้วก็นะครับลองแกะดูแกะยังไงนะครับ เรามีวิธีการแกะนะครับแต่พูดถึงก็ ทำให้เรานะโอ้โห มันรู้สึกมันคันๆนะไก่ของผมเนี่ย ให้ร้านกอบเล็กนะฮะดีบอยตำนานช่วยทำให้นะสุดยอดมาก เดดล็อกเลยนะฮะ บล็อกพังไปเลยอ่ะ โหโคตรคันนะ มันอะไรสักอย่างโดนหน้าเนี่ย โอเคนะครับยังมองเห็นอยู่ อ่ะ มีทั้งหมด2ชิ้นนะครับเราก็มาดูแล้วแกะยังไง นี่ตอนนี้ชมบางคนก็คือเคยชื่นชอบสมัยเด็กๆนะครับแต่ตอนนี้ก็อายุมากแล้วลองดูลองเล่นดู วิธีการแก้นะลักษณะเขาเป็น แบบนี้แล้วกัน นี่นะฮะ ปั๊บ เดี๋ยว ให้เป็นลักษณะแบบไหนดี ผมก็เพิ่งเล่นเนี่ย คันหน้าอีกแล้ว นี่นะฮะ <laughs> สุดยอดนะครับด้านหลังก็นะฮะเก็บเรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับ โอ้ยคันอีกแล้วนะ คือแบบมันผมไม่เคยแบบใส่ผมยาวๆขนาดนี้นะฮะ ลองเล่นดูนะฮะเอาละ สองไปสองมานะฮะมันต้องเป็นลักษณะแบบไหนดี นี่ วิธีการแก้นะฮะแก้ยังไงดี ท่านผู้ชมต้อง เอาหัวแบบนี้กับหัวแบบนี้นะคว่ำลงไปนะ ตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้ก็ได้ นะลักษณะเป็นลักษณะแบบตัวนี้นะฮะ นี่ครับแบบตัว U แล้วก็แบบตัว U แบบขวางนะฮะ แต่ว่าต้องลักษณะแบบนี้นะครับมองเห็นนะมองเห็นนะ คันหน้าอีกแล้ว แล้วเราก็ทำไงต่อ ผมก็พยายามแกะหลายวันนะกว่าจะแกะได้นะ ไม่ใช่ลักไก่นะฮะลักไก่ก็ใส่ทีเดียวเลย นี่ได้ละ นี่นะครับพอลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่มองเห็นได้ยัง จำภาพไปด้วยนะครับเดี๋ยวลืมอีกนี่โอ้ยคันหน้า ไม่เคยใส่นะ อ่ะเพิ่งเคย ไม่เคยทำนะของผมนี้นะครับ แม่นมากอ่ะ นี่นะครับใส่ตรงนี้นะครับพอลักษณะคุณเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่นะมองเห็นนะมองเห็นนะมองเห็นนะ นี่นะครับจำภาพไปด้วยนะครับ จำภาพไปด้วยนะครับ วันนี้ผมมาแก้นะวิธีการแก้นี่ จับตรงนี้นะครับมาใส่ในช่องนี้เลย ครับ โอเคนะ แล้วลักษณะมันจะเป็นนี้นะฮะมันจะเห็นแน่เห็นยัง เห็นแล้วครับ นี่นะครับออกนะออกแล้วนะออกแล้วนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะ ใส่มั่วตัวไม่ได้นะมันก็ใส่ไม่ได้อีกนะ ใส่ไม่ได้อีกนะครับนี่ ก็ให้ใส่แบบนี้นะครับ นี่แนวขวางนะครับนี่แนวระนาบแล้วกัน แนวขวาง แนวระนาบอันนี้ใส่แนว ระนาบนี้ใส่แนวขวางนะครับมาประกอบกัน นะครับด้านนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณต้องไปอีกด้านนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ แนวตั้งกับแนวขวางนะ มองเห็นข้างนะมองเห็นหรือยัง มองเห็นแล้วนะครับ ใส่ไปเลย นะครับแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นได้ว่ามันจะมีรอยเกี่ยวนะเกี่ยวตรงนี้เกี่ยวสองข้างนะเกี่ยวข้างอันเล็กนี่นะครับแล้วเกี่ยวตรงนี้ด้วย นะครับคุณต้องทำเป็นลักษณะแบบนี้นะเหมือนมันถึงจะออกได้นะทางเดียวเลยนะ แบบเดียวเลยนะ ผมว่านี่ถ้าออกไปอย่างนี้ก็คือลืมนะอย่างนี้ลืมแล้วนะ นี่คือมันเกี่ยวแค่ ข้างเดียวคุณต้องเกี่ยวสองข้างนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับมองเห็นไหมครับแต่ว่านี่อีกด้านหนึ่ง เรามีตำแหน่งที่หนึ่งแล้วตำแหน่งที่สองต้องเกี่ยวตรงนี้นะครับ มันถึงจะออกได้นะครับนี่นะครับเกี่ยวด้านเดียวอยู่นะคุณต้องเอามา นี่นะครับใส่มาอีกด้านหนึ่ง มันเป็นลักษณะเกี่ยวสองด้านนะเกี่ยวสองตำแหน่งก็โอเคมีสิทธิ์โอเคนี่ครับออกได้ นี่นะครับอย่าลืมครับทริปเล็กๆน้อยๆนี้กลของ โลหะนะสเตนเลส มันจะมีหลายแบบนะวันหลังผมจะนำมาเสนออีกนะครับ นี่ มองเห็นไหมครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะเอาลักษณะออกไปนิดนึงนี่ ไปละลืมละ มัวตัวแล้วนี่มัวตัวแล้วนี่ เอามัวตัวแล้วนะ เราก็พยายามหา เหมือนเดิมครับมัวตัวแล้วนะนี่มัวตัวซ้อนกันไปมาซ้อนไปมาไปมาเหมือนไพ่แล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับ เราก็พยายามจำภาพเดิมนะ ให้มันเกี่ยวทั้งสองด้านเกี่ยวด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สอง นี่นะครับด้านที่หนึ่งแล้วพยายามหาเกี่ยวด้านที่สองด้วยนะ วันนี้ลูกกอฟฟารีมาแล้วครับกอฟฟารีมาทักคือเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกริมา
ไหนเร็ว
อะไรบ้าง
คุยกับเพื่อนๆหน่อย นี่ลูกกอฟฟารีนะมองทางนี้หน่อยมองเพื่อนมองไม่เห็น ไปไหนมา ไปเรียนพิเศษมาฮะมองยิ้มฝั่งนี้หน่อยสว่างดี วิธีการนะวิธีการแกะออกก็ลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ พยายามหาเหมือนเดิมครับ เกี่ยวตำแหน่ง1ตำแหน่ง2ครับต้องใช้ความคิดเล็กน้อยนะ หาได้ยัง นี่เราเกี่ยวด้านหนึ่งอยู่นะต้องเกี่ยวอีกด้านสองด้าน แล้วผมจะเอาตรงนี้เกี่ยวไปเกี่ยวข้างบนลงข้างบนนี้นะพยายามหาให้ได้ก่อนนะครับ ทำให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยมา เกี่ยวยังไงดี มันเหมือนกันนะเหล็กสองอันนี้คุณก็สามารถที่จะ เนี่ยได้แล้ว เอ้ย ยัง มันเกี่ยวได้แต่มันไม่น่านะฮะ มันบล็อกกันอยู่ นี่บล็อกกันอยู่ไปไม่ได้นะครับเราต้องพยายามหา เอา ได้ยังนี่ได้แล้วครับลักษณะเป็นแบบนี้นะเกี่ยวบนเกี่ยวล่างนะครับแล้วก็เราสามารถออกได้เลยนะครับก็อย่าลืมครับ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าลืม กด subscribe ติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย กับกล puzzle โลหะ ขอบคุณครับ หรือว่า ทำไม่ได้นะผมจะ slow motion คอมเมนต์มาข้างล่างด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะคุยกับผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ